ท้าเจ้าแมนคนหนึ่งที่ยานในการเบาต่อหนามวลสนทาเจ้าแมนคนหนึ่งที่ต้องการเอาชนะความยากในการเวบาต่อหนามวนลสนวิดีโอนี้มีคำตอบสาเหตุที่สองที่คนยานก็คือยานลืมในสิ่งที่จะเาฉะสะนันิธีที่สองก็คือ่อมดี ในการซ้อมดีนี่เป็นหมักหัวใจสําคัญเจ้าจะเกียมดีปันใดข้อมูลดีปันใดเข้าใจดีปันใดแต่เจ้าบวกเคยซ้อมจักเถือ่อการขึ้นไปเบามันก็เหตุให้เจ้าลงหนาลงหลังลืมบทที่จะเบาใดฉะนั้นเมื่อเกียมบทเสนอแล้วหรือบทเบาแล้วเจ้าควรซ้อมคนเดียวทายวิดีโอไว้เบ่งตั้งกล่องโทรศัพท์อยู่ห้องคนเดียวแล้วาาย่างไปงาาย่างมา หลายคนคิดว่าการสองคือพิบะยืนเบาคนเดียวแต่อยากบอกให้เจ้าหูว่ามืออาชีบทุกคนในโลกนี้เขาสอมกันมดทุกคนยกตัวอย่างโน้ตอุดมแต่พาณิชย์ก่อนที่จะขื่นไปเหตุทอ,อกโชหรือเดียวทุกครั้งเรื่องที่เล่าเอามาเล่านั่นเราจะเอาไปซ้อมย่างหน่อยหาหาซิบครั้งต่อหนึ่งเรื่องถ้าเราสอมไปแล้ว โมหัวเราจะเอาเรื่องนั่นขึ้นไปเหตุเดียวไมโครโฟนอันนี้คือความสำคัญของการสอบนักห้องมืออาชีพระดับโลกระดับประเทศเขาเจ้าจห้องเพลงนั่นมาหลายปีแล้วหากินมาหลายเวทีแล้วแต่ก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตทุกทุกครั้งเขาเจ้าจต้องได้สอบเพราะการสอบเป็นสัรสาธญาณของมืออาชีพสะนนั่นถ้าหากมันเจ้าแมนคนหนึ่งที่ยานลืมในการเหลายานลืมบท จงเข้าใจว่าการสอบมันหมักหัวใจสําคัญถ้าเจ้าย่านลืมมดจงจือไหวว่าทุกๆุกคนที่ขึ้นไปเว้าบ่มีไผสาม,มารถเว้าได้ครบ100%ถ้าเจ้าเว้าก้วมเนื้อในได้70%ขึ้นไปนั่นถือว่าเจ้าเว้าได้ดีแล้วและเทคนิคแก้ไขเมื่อเจ้าไปเว้าลืมอยู่เทิงเวที 1. นึ่ยาบอกให้คนหูว่าเจ้าลืม ต้องสอกเรื่องอื่นมา่อเรากบเกินไปก่อนในเวลาเราเรื่องอื่นกบเกินกันไปก็ห้ยยางมาหาคอมพิวเตอร์หรือยางไปหาเจี๋ยบันทึกเพื่อเบิงลืมขึ้นว่าเขาหาลงอยู่หม่องใดวิธีที่2ก็คือเฮ็ดเนียนไปเลยแล้วหาจุดจบสรุปเรื่องไปเลยหรืออาจจะจบก่อนเวลากบเป็นอย่างมีบางคนลงบทลืมบทไปแสดงออกอยู่ท,ทั้งวทีและเบาว่าขอโทษลืมบทขอโทษลืมการทีเบาแบบนี้เป็นการแสดง ให้คนอื่นหูว่าเขาลืมบทถ้าหากว่าเจ้าย่านลืมบทเบ่ต้องเกี่ยมให้พร้อมและซ่อมให้ดีเวลาซ่อมนี่ต้องซ่อมให้หลายๆเถื่อทายวิดีโอเบิ่งเบิ่งกิริยาท่าทางของตัวเองวิธีที่3ก็คือ